สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผมในเกม Kamen Rider V3 นะครับผม เดี๋ยวนะมีเพลง ไม่ได้
ライダー3号、その名は V3。
ฉันคือ
突如現 れた謎の軍団デストロンに襲撃を受けた
Kamen Rider หมายเลข 3
kamen rider 1号2号は、デストロンの怪人
โอ้โหควบคุมอีกแล้ว
カメバズーカに苦戦を強いられていた。
อันนี้ผมโหลดมาแบบ พรีเมียมนิดนึงนะคุณผู้ชม
ハヤト、大丈夫か？大丈夫。
ภาพมันก็เลยจะดูสวยนิดนึง
1 号2号、死んでもらう。待て。
ไปเริ่มสู้กันได้
行くぞ。
ก็เริ่มเปลี่ยนการควบคุมมันต้องควบคุมด้วยวิธีนะ เรียบร้อยโอเค เฮ้ย เพโซดมันคุณอันนี้ผมเคยเล่นอยู่ในช่องเก่าแล้วนะครับ
我がデストロンの攻撃を受けてみよう。
ก็เลยกะว่าเอามันมาเล่นอีกรอบหนึ่งเพื่อ รำลึกความหลัง ตอนที่ผมเล่นอยู่ช่องเก่าผมเล่นไม่จบเพราะว่า ผมลืมรหัสเมลในการเข้าช่องก็เลยไม่ได้ อัพคลิปให้มันจบนะครับผมก็เลยปล่อยช่องนั้นล้างก็เลยมา สร้างเป็นช่องม่อนเกมเมอร์นี่แหละคุณผู้ชม ปีศาจเสียดาว
向かった。行くぞ。
โอ้ย โอ้ เฮ้ย บิดเบี้ยวแปลงไปในมะเขียววีสาม เรียบร้อย เฮ้ยอย่าเพิ่งค้างอย่าเพิ่งค้างกำลังเท่เลย ตัดมาที่ ดับเบิลไรเดอร์
いかん、このまま戦っていればカメバズーカの体に埋め
ต้องเอามันกำจัด
原子爆弾の起爆装置がタイムリミットになるぞ。
ที่อื่นให้ห่างออกจากเมือง
よし、カメバズーカを倒さない限り東京を救う方法はない。
มันก็พา คาเมบาสุก้าขึ้นไประเบิดข้างบน แต่ว่ามันไม่ตายนะครับผม ดับเบิลไรเดอร์เดี๋ยว เราก็จะได้เล่นเหมือนกัน แต่ว่าก่อนอื่นต้องเล่นของ V3 มันจบก่อน ไปด่านต่อไป ผมจะเล่น EP ละ2ด่านนะครับผมคุณผู้ชม
変身不能ダブルタイフーンの秘密。恐怖の武器スー
กิกี้เหรอ อันนี้อะไรปีศาจหมูป่าเหรอ โอ้ยแปลงร่างไม่ทัน เอาใหม่
変身不能ダブルタイフーンの秘密。恐怖の武器スーパー磁石を使い大都市交通機関。
ผมรู้สึกว่าผมตีมือตกลงอ่ะคุณผู้ชม
行くぞ。
変身。皆さん、V3 ホッパー。
วิสลี่ฮอปเปอร์เอามาเลย หรือเรียกภาษาบ้านๆคือ เครื่องยิงติดตามตัว
行くぞ。V3 キ V3 キ V3 キモミキ V3 キ。
เรียบร้อยโอเค
よく聞け、風見しろ。俺の作戦の一つは失敗した。しかし芸作戦は成功したのだ。
何？
พอพูดเสร็จแล้วก็ต้องระเบิด
芸作戦？
そうだ。
อย่าช้า
V3 を俺に引き寄せている間に
เร็วๆเวลาไม่มี
強力なる怪人軍団を率いたドクトル・ゲイは日本に無事上陸したのだ。
ドクトルゲイ。
ระเบิดได้
シャシャ。
เรียบร้อย
デストロンの企みは V3 の活躍により阻止された。だが
โอเค
怪人磁石イノシシの言い残したドクトルゲートはいかなる大幹部なのか。